สวัสดีชาวเกมเมอร์ท่านพบกับผม DarkDeVIL เช่นเคยนะวันนี้เราก็ซื้อเกม Garry's Mod นะฮะแหมผมก็ซื้อมานานตอนนี้มันยังไม่ลดราคาตอนนี้มันลดราคาแล้วก็ซื้อกันมาเต็มซื้อกันมา ก็เนื่องจากผมมาทำคลิปนี้ด้วยเนื่องจากจะชวนทุกคนมาเล่นเกม Garry's Mod ครับเพราะเป็นเกมที่สร้างสรรค์วันนี้ผมก็มีแขกรับเชิญนั่นก็คือ มึงคือตัวอะไรขาวๆยืนอยู่หลังกูเนี่ย อ้าว เฮ้ย เฮ้ย อู้อู้มีระเบิดด้วยอู้อู้อ่าวันนี้ก็เชิญคุณตีนมาครับแหมคุณตีนซ่าสีนะครับก็คือเพื่อนผมเองก็เขาได้ซื้อ Garry's Mod มาเล่นกันนะฮะแหม ก็รู้สึกยังไงกับ map ที่เราเล่นมามั้งฮะ
ก็ เออเป็นแบบที่น่ากลัวครับ
น่ากลัวกูโดนแกล้ง
และใครใครทำไมมันมาไหม้
กูกูกูโดนแกล้งทำแบบแล้วมาไหม้เลยหลังกูเนี่ย โอ้
<laughs> โอ้โหถ่ายตั้งนานไม่ไหม้โอ้โห
ปล่อยปล่อยเขา ปล่อยเขาไปครับเพิ่งมาไหม้มาถ่ายนี่กูคัดมาสามเทปแล้วเนี่ย
<laughs> โอเคฮะ
โอเคก็
เทปที่สามดันไหม้เอา
แบบว่าจะชวน
หยุดเลย
ชวนทุกคนมาเล่นครับเพราะเป็นเป็นแบบเกมที่สนุกมากสร้างสรรค์ได้หลายอย่าง นี้แบบนี้ไอ้ตรงพื้นที่นี้ผมก็นั่งจัดกันไปเกือบครึ่งชั่วโมงอะ เพิ่งจะจัดทำยี่อะไรไปเลย <laughs> จัดกันไปครึ่งชั่วโมงแล้วก็แบบจะมาชวนทุกคนมาเล่นครับนี่วันนี้ก็มาอยู่คุณตินนะครับเนื่องจากคุณโอ๊คไม่รู้หายไปไหนครับหายหัวไปไหนไม่รู้ว่าโอ๊คบีสจีวันนี้ก็อยู่กับคุณตินโบกี้นะฮะแหม เอ่อไม่คิดจะพูดอะไรก่อนไปบ้างครับ
ไรครับ
ประมาณนะพูดกับกล้องครับ พูดกับกล้อง
สวัสดีครับคุณก้อง
เออครับ
คือผมชื่อว่าตินนะฮะ
ครับ
และผมมีเพื่อนชื่อว่า
อืม
ก้องนะฮะ
เออชื่อว่ากล้องไอสัตว์เงิบเลยกูสตันเลยกูอะแม่ก็แบบยังไงอยากชวนคนมาเล่นก็ไม่มีอะไรพูดมากครับ
<laughs> โอเคครับ
ก็ถ้าอยากดูผมรีวิวหรืออยาก cast ไอไอเกมเนี้ยแบบอยากดูผมเล่นอะเล่นแบบผีๆแล้วแบบมีกงมีกรี๊ดอะไรประมาณเนี้ยก็แบบขอใต้คลิปได้ครับง่ายๆครับแหมถ้าขอกันมากๆก็จะมาเล่นนะครับ ก็เนื่องจากผมไม่ค่อยได้ cast เกมอะไรอยู่แล้วนะฮะก็แหมขอมาเองครับเล่นได้ทุกเมื่อครับก็คุณตินครับ เอ่อผมว่าไว้เจอกัน เออ เออ
อะไรครับ
เออ <laughs> คุณเป็นไรครับแดกเวนทอสมากเลยครับเขย่าหัวด้วยอูล็อกล็อกอู้เอาเปิดเพลงล็อกครับ
ผมผมชอบเล่นกล้องครับ
เอาผมเปิดเพลงล็อกอ่ะอ่ะล็อกครับ ล็อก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  โอเคพอแล้วแหมก็ไว้เจอคลิปหน้าผมก็ซื้อกันมาเล่นเยอะๆเดี๋ยวผมจะให้ชื่อใน Steam ผมไว้ด้านล่างกับคุณตินนะฮะก็สามารถมาชวนกันเล่นได้นะฮะแหมว่างๆก็อยากเล่นเกม cast เกมรีวิวเกมบ้างนะก็ไว้เจอคลิปหน้าผม bye ครับ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเจน ช่วยกูด้วย Freeman มาทำเหี้ยอะไรก็ไว้เจอคลิปหน้าผม แหมก็ see you เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่า see you กูกูเดี๋ยวก็ก็ ก็ก็แหมก็แหมก็ก็
ครับ
ก็ครับผมบายครับ อ่ะกระสุนไม่มีกระสุนไม่มีกระสุนไม่มีแล้วแตก ไปยืนเต้นน้ำเหี้ยอะไรไมเคิลแจ็คสันเลยเสร็จ ก็แหม เฮ้ยโกรธนะโกรธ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 ไปเอาสิว่าจะเจอปืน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 ไม่แตกวะ ตุ้ม โอ้เย่เย่ไว้เจอคลิปหน้าผมซีโยล่าครับระวังเจอปืนเนอร์ เฮ้ยทีวีสัญญาณล่มอ่ะเฮ้ยรออีกสักสองสามวินะฮะเดี๋ยวก็ดูต่อกันเลย เออสัญญาณมายังอ้าวสัญญาณมาแล้วดูกันต่อเลย อ่ะเนื่องจากเมื่อกี้แหมมันจบมันจบไม่หนุกครับผมยอมไม่ได้ครับ แบบผมรับไม่ได้ครับวันนี้เราก็ต้องมาจบแบบมีสไตล์ตินครับ หนึ่งสองสามสี่เวลาครับผมระวังเจอปืนนะครับ
เลยนะครับ
แหมเดี๋ยวนะครับบายไว้เจอคลิปหน้าผมมาเล่นกันเยอะๆนะบายจ้า อู้ อู้แม่งแหลกจุงกูหายกูหายกูหาย